วัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนลบลายน้ำจากแอปพลิเคชัน TikTok ครับปกติแล้วนะครับเวลาที่คุณดาวน์โหลดคลิปจาก TikTok เนี่ยนะมันจะมีติดลายน้ำ TikTok ขึ้นมาใช่ไหมซึ่งไอ้ตรงเนี้ยครับคุณไม่ควรนำคลิปแบบนี้นะครับไปลงแพลตฟอร์มอื่นครับเพราะว่าแพลตฟอร์มอื่นๆก็ไม่ชอบให้คุณโปรโมทแพลตฟอร์ม TikTok เหมือนกันดังนั้นคุณจะต้องลบลายน้ำออกก่อนครับและวิธีการลบลายน้ำเนี่ยนะครับทำได้ง่ายมากๆเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับและคุณสามารถนะครับลบลายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณสามารถเอาไปลงได้อีก 3 แพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น IG Reel Facebook Reel นะครับแล้ว YouTube Short ด้วยทำให้คุณสามารถสร้างตัวตนได้บน 4 แพลตฟอร์มในเวลาเดียวเจ๋งว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยครับว่าทำยังไงได้บ้างนะครับเราเข้ามาบนแอป TikTok กันแล้วนะครับวิธีการก็คือว่าให้คุณเนี่ยนะไปหาวิดีโอที่คุณต้องการจะดาวน์โหลดครับปกติแล้วคุณจะทำแบบนี้ใช่ไหมกดไปที่วิดีโอครับกดไปที่จุด 3 จุดครับหลังจากนั้นคุณจะกดคำว่าบันทึกวิดีโอทำให้ดูเวลาคุณบันทึกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะติดลายน้ำมันเป็นยังไงเราลองดูนะว่าลายน้ำเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับรอสักครู่หนึ่งกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยไปดูในเครื่องเลยนะครับ ปุ๊บ นี่นะครับนี่คือวิดีโอครับที่ติดลายน้ำเห็นป่ะนี่คือลายน้ำ นี่คือลายน้ำครับตรงนี้คือลายน้ำครับดังนั้นนะคุณจะต้องลบลายน้ำตรงนี้ออกครับวิธีการง่ายมากคือให้คุณนะครับกลับไปที่วิดีโอครับแล้วคุณกดที่จุด3จุดนะครับแล้วคุณกดตรงคำว่าคัดลอกลิงก์ปุ๊บ แล้วให้คุณไปที่เว็บไซต์นี้นะครับไปที่ Safari หรือไปที่ Chrome นะแล้วกดคำว่า SnapTik หน้าตาแบบนี้คุณต้องดูหน้าตาแบบนี้เท่านั้นนะแล้วเอาลิงก์ของคุณนะครับมาวางกดวางปุ๊บแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะหลังจากนั้นนะครับทำยังไงต่อให้คุณกดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยครับ ดาวน์โหลดนะหลังจากนั้นกดตรงเซิร์ฟเวอร์1หรือเซิร์ฟเวอร์2ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยหลังจากนั้นนะครับให้คุณปิด ad ตรงนี้ครับมันจะเด้งขึ้นมาบอกว่าดาวน์โหลดไหมคุณกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ พอดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยบน iPhone เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมสัญลักษณ์ตรงนี้มันอยู่บนนี้กดปุ๊บหลังจากนั้นนะครับกดตรงคำว่าดาวน์โหลด แล้วคุณก็ไปเซฟคลิปนี้นะครับนี่คลิปนี้ลงเครื่องเลยวิธีการเซฟลงเครื่องคือกดสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับบน iPhone กดปุ๊บแล้วคุณกดตรงนี้คำว่าเซฟวิดีโอครับเพียงเท่านี้มันก็จะเซฟไปอยู่ใน Camera Roll ของคุณแล้วนะครับส่วน Android เนี่ยผมต้องขออภัยจริงๆผมไม่เคยใช้ Android นะแต่เชื่อว่าคุณน่าจะแบบสามารถเซฟลงเครื่องได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยง่ายแล้วคุณไป Instagram เลยนะครับเพื่ออัปโหลดคลิปนี้ใช่ไหมกดตรงนี้ครับบวกครับปุ๊บ แล้วคุณก็ไปเลือกคำว่า Reel เห็นคำว่า Reel ไหมข้างล่างกด Reel ปุ๊บ <coughs> แล้วกดอัปโหลดภาพขึ้นมาครับกดคลิปครับหลังจากนั้นครับกดคำว่า add ครับ กด next ครับกด next ครับแล้วคุณก็ใส่แคปชั่นให้เรียบร้อยครับการก็คือว่าให้คุณนะครับแชร์คลิปนี้ไปบน Facebook Page ที่คุณผูกเอาไว้แล้วกับ Instagram ด้วยคุณจะได้ลงคลิปบน Instagram ทีเดียวแล้วมันแชร์ไปอยู่บน Facebook Page ด้วยแบบนี้คุณจะประหยัดเวลามากๆนะครับถ้าใครยังลิงก์ Facebook Page กับ Instagram ไม่เป็นนะคุณลองไปศึกษาเพิ่มนะครับอันนี้จะสำคัญมากมันทำให้คุณเร็วมากๆครับแล้วคุณดูนะผมกดไปเลย Share to Facebook แล้วกดเป็นคำว่า on ครับนี่เห็นไหม เปิดไว้นะครับ ก็จะสามารถแชร์ไปยังเพจครูคุณได้เลยนะครับ จากตัว Instagram เพียงตัวเดียว ประหยัดเวลามาก สร้างตัวตนเร็วมากนะครับ คราวนี้สำหรับ YouTube ล่ะ คุณไปที่แอป YouTube ได้เลยนะครับ กดปุ๊บ หลังจากนั้นครับ คุณกดตรงสัญลักษณ์บวกนะครับ แล้วคุณกดตรงคำว่า create short ครับ แล้วคุณก็กด add คลิปเข้าไปครับปุ๊บ กดรูปวิดีโอเลยครับ หลังจากนั้นกด done ครับ รอสักครู่หนึ่งนะ ใช้เวลานานนิดนึงกดถูกครับ กด next ครับ โอเค รออีกแป๊บหนึ่งนะใน YouTube มันจะช้านิดนึงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ต้องตั้งชื่อแคปชั่นนะครับวิดีโอของคุณให้เรียบร้อยนี่แคปชั่นให้เรียบร้อยนะครับ แล้วคุณก็ make sure ว่าวิดีโอของคุณเนี่ยมันเป็น Public ใช่ไหมแล้วคุณก็กดอัปโหลดเลยนะครับ วิดีโอสั้นเนี่ยครับมันก็จะไปปรากฏอยู่ในหน้าของ Short นั่นเองนะครับ และข้อควรระวังนะครับสำหรับใครที่ไปดาวน์โหลดคลิปจาก TikTok มาลงบน IG Facebook YouTube นะครับ คุณต้องระวังเรื่องของเสียงครับ เสียงมีลิขสิทธิ์ของมันครับ แต่ละแพลตฟอร์ม TikTok มีลิขสิทธิ์เสียงของเขา YouTube Facebook นะครับก็มีลิขสิทธิ์เสียงของเขาครับ ดังนั้นคุณจะต้องพยายามนะครับให้มั่นใจว่าคุณไม่ได้เอาเสียงที่มันเป็นลิขสิทธิ์เนี่ยเอามาใช้นะครับ ไม่เช่นนั้นคุณก็จะไม่สามารถที่จะสร้างตัวได้นะครับ เพราะว่าก็จะมีการปิดเสียงบ้างอะไรแบบนี้นะครับบนแต่ละแพลตฟอร์มก็ต้องระวังให้เป็นอย่างดีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับในเรื่องของการลบลายน้ำบน TikTok แล้วเอาไปโพสต์บน 4 แพลตฟอร์มในเวลาเดียวให้คุณสร้างตัวได้เลย เห็นไหมว่าผมใช้เวลานะครับแป๊บเดียวเองนะครับแค่ประมาณ 4-5 นาทีเองในการสอนคุณในวันนี้ ผมเชื่อว่าคุณก็สามารถสร้างตัวตน 4 แพลตฟอร์มคูณ 4 ไปเลย ได้ในยุคนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆและกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมครูคุณสอนการตลาดออนไลน์ครับ